สวัสดีครับสวัสดีครับ แนวทางรัฐบาลนะครับแนวทางรัฐบาล สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สามตัวนะครับ3ตัวแนวทางรัฐบาลประจำงวดวันที่16พฤษภาคม2565นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ3แชร์พี่น้องนะครับ3แชร์ก่อนรับแนวทางนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพยอมนะครับคุณสุขปานใจนะครับ คุณไพรินนะครับคุณแม่นิพานะครับคุณวาสนา คุณพยอมนะครับสวัสดีครับคุณยุพินด้วย สวัสดีทุกคนนะครับเนาะท่านใดที่แชร์3แชร์แล้วนะครับผู้ใดแชร์ครบ3แชร์พี่น้องนะครับพิมพ์คำว่าเก้าอี้3ตัวขึ้นมา สวัสดีคุณมีแต่เฮงนะครับเก้าอี้3ตัวงามๆขอบคุณครับ ใครแชร์แล้วนะครับพิมพ์เก้าอี้ขึ้นมาวันนี้สีหน้าเคร่งเครียดแท้จ้ะ <laughs> น้อยน้อยบ่ค่อยปานใดนะครับผมมื้อนี้นะเป็นอย่างคือเครียดนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนนะครับก็สิมีเรื่องเครียดบ่ ก็สิมีเรื่องเครียดแน่นะครับ <laughs> นะเครียดน้ำตัวเลขนะครับผม วันนี้น้อยนะครับน้อยน้อยเมื่อนี้ก็ ถามว่าได้บ่ มันบ่ขาดทุนแล้วก็บ่ได้นะครับผมนะบ่แม่นว่าบ่ได้นะครับคือมันอยู่ระหว่างกลางพี่น้องนะมันอยู่ระหว่างกลาง เมื่อนี้นะครับเมื่อนี้น้อยพิเศษนะครับน้อยพิเศษแตกบนและล่างนะน้อยพิเศษนะครับแตกบนและล่างสำหรับน้อย น้อยอย่างน้อยปกติน้อยปกตินี่ น้อยใดน้อยหลุดน้อยปกติหรือน้อยวีพีนี่แหละนะครับหลุด1น้อย นะครับเข้า2น้อยหลุด1น้อยนะครับสำหรับวันนี้เนาะ สวัสดีคุณวาสนานะครับผม3ตัวรัฐบาลใครพร้อมแล้วทุกคนจ๋าฝากแชร์นำ สวัสดีคุณฝันนะครับคุณฝัน คุณยุพินนะครับคุณวาสนาคุณทองจันทร์นะครับคุณโอเคนะครับสวัสดีครับ นะอ่านได้สำนีนะครับ ผมอยากผมอ่านผิดนะครับ สวัสดีคุณสุวรรณีนะครับสวัสดีครับ มาหรือยังมาหรือยังสวัสดีคุณดวงเดือนนะครับคุณชวนด้วยนะครับ เบิ้ลเอาเป็นเอาตายนะครับโอ้ยเบิ้ลครับเบิ้ลแน่พี่น้องนะแต่ดีนะครับแต่ดีว่านอยพิเศษนะครับนอยพิเศษคือ ผมได้บอกไปเนาะว่าเบิ้ลนะครับเบิ้ลจะมาอยู่ประมาณ2นอยนะครับเบิ้ลจะมาประมาณ2นอยนะครับ ผมได้แจ้งทุกคนไปไว้ว่าเบิ้ลจะมาพิเศษกับ VP นะ VIP ไม่มาครับ VIP ไม่มามาแต่พิเศษนะครับแต่ว่าคันผู้ใด ตามตัวเบิ้ลเนาะนะครับ33ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ มาหรือยังมาหรือยัง สวัสดีคุณขวัญเมืองนะครับแชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับสวัสดีค่ะวันนี้ยังไม่หลับนะครับคุณไพฑูรย์ <laughs> แสดงว่าทุกวันหลับใช่ไหม <laughs> สู้มือหลับได้ดิแมนบอ <laughs> พิมพ์เก้าอี้ขึ้นมานะ ใครแชร์2แชร์พิมพ์เก้าอี้2ตัวแชร์3แชร์พิมพ์เก้าอี้3ตัวนะครับใครอยากเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้นะภาษาอังกฤษด้านล่างนะ จิ้มเข้าไปนะครับกดเพิ่มเพื่อนแล้วแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ73 73สุดท้ายครับ ตามนี้ครับผม เลข3ตัวนะครับเลข3ตัวรัฐบาล ประจำงวดวันที่16พฤษภาคม 2565ค้างค่ะนะครับเอาค้างจังไหน เดี๋ยวเอาให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคตามนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับเลขชุด3ตัวรัฐบาล736ครับ736 736นะครับ736 736รัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่16พฤษภาคม 2565ใครที่ต้องการเลขชุดระวังนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปรอในกลุ่มได้เลยนะครับ จบไลฟ์สดนี้นะจบไลฟ์สดนี้ ไม่เกิน2วันนะครับรอรับเลขชุดระวังได้เลยนะครับ ไม่ค้างนะใช่ไหม นะก็ไม่ได้ค้างนะเมื่อกี้ <laughs> ผู้ใดว่าค้างผมก็บ่รู้นะครับ ถ้าได้ยินคำว่าค้าง ผมใจบ่ดีรถ <laughs> นะ ช่วงนั้นแบบ มันเคยมีช่วงที่แบบแตก3ตัวตรงเนาะนะครับ3ตัวตรงแตกนะครับ คือแบบโอ้ยไลฟ์สดบ่ได้เลยค้างครับพอค้างเสร็จนะครับคือ งวดนั้นคือผมไลฟ์สดไม่ได้เลยนะครับ นะคือผมก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น นะครับ <laughs> นะ3ตัวแตกตรงๆอ่ะงวดนั้นนะครับไลฟ์สดได้ประมาณ ไม่เกิน5นาที ค้างแล้วก็ไลฟ์สดไม่ได้ ทั้งงวดเลย นะครับช่วงนั้นอ่ะ เนาะ นะมันเป็นช่วงจังหวะของชีวิตครับ นะบางคนครับซื้อเลขมานะครับถือ 3-4 งวดติดต่อกันนะครับพอหลังจาก 3-4 งวดติดต่อกันเสร็จนะครับนะซื้อบ่ถือเป็นปีเลยก็มี นะครับจนท้อก็มี นะเพราะฉะนั้นครับมันมีขึ้นมีลงครับนะ มีขึ้นมีลงครับ ย่ำถือครับย่ำถือ พยายามคิดไตรตรองดีๆพี่น้องเงินร้อนนะครับเงินร้อนเงินร้อนทำยังไงให้มันเย็นนะครับนะก่อนอื่นนะครับเขาต้องคิดไตรตรองดีๆนะครับนะทำบุญก็ได้ครับแต่ อย่าไปทำจนเราแบบอันนี้นะครับอย่าไปทำจนเราแบบเกิดความเครียดนะครับ3ตัวตามนี้นะครับนับ1ถึง5ไปแล้วนะจ๊ะปิดแนวทางเด้อนะครับนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ โอเค ตามนั้นเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสบู่เนาะจบไลฟ์สดนี้นะครับแอดมินขออนุญาตทักแชทนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับขอให้ทุกคนโชคดีไปแล้วนะครับ โชคดีจ้ะ